สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ <coughs> ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน ชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม นั่นเองนะคะ ก็ channel นี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อสองคนรักเก่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับ ชาวสองที่มาส่องชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Main Energy ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า Main Energy ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ Strength ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า มีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันมากๆ ต่างศาสนาอายุก็ต่าง นะคะ มี มีความต่างกันมากๆที่ไม่คิดว่าจะเข้ากันได้เลยอะไรประมาณนี้ อืม นะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังคิดถึง ช่วงเวลาที่ยากลำบากด้วยกันมา อืม กว่าจะเข้ากัน กว่าจะคบกัน กว่าจะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกข์ไหมทุกข์ ลำบากไหมลำบาก แต่ก็มีความสุขอยู่ในนั้นด้วยเช่นเดียวกัน เออ นะคะ ประมาณนี้ ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ที่คิดอยากจะ กลับมานะคะ แล้วก็ อืม อยากพยายาม กับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันยากขนาดไหนก็ยังมี ความหวังว่า อืม เราเคยรักกันมาครั้งหนึ่งแล้วอะ เราจะรักกันอีกสักครั้งหนึ่งมันจะเป็นอะไรไป อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ในส่วนของอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ในความสัมพันธ์นั้นคุณเจออะไรมาบ้างนะคะทำไมถึงสถานะถึงกลายเป็นคนรักเก่าของกันและกันมาดูกันนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะได้เป็นไพ่ห้าดาบนะคะ The World ค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ทำให้คุณและเขาต้องกลายเป็นคนรักเก่าของกันและกันเนี่ย สิ่งที่ไพ่ แสดงออกมา สิ่งที่ได้จากหน้าไพ่ กรณีแรกคือกรณีของคนที่อยู่ไกลกันมากๆนะคะ จะเดินทางหากันทีคือบางคนคือข้ามข้ามโลกข้ามทวีป ข้ามเส้นแบ่งขีดประเทศไปเลยอะไรประมาณนี้ หรือ ก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ อืม แต่ อาจจะไม่ได้อยู่ไกลกันมาก อาจจะไปหากันได้ ความจริงก็คือไปหากันได้ แต่ว่า อาจจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรต่างๆ ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะไปพบไปเจอตัวเป็นๆกันได้อะไรประมาณนี้นะคะ ปัญหาเรื่อง อ่า อุปสรรคเรื่องเวลาแล้วก็ระยะทางเนาะ อีกกรณีนึงนะคะ ก็จะเป็นกรณีของคนที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมีอีโก้ อืม นะคะ เป็นคนที่เอาแต่ใจ อืม ไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมใคร ไม่ยอมกัน ไม่ยอมลงให้กันและกันบ้าง นะคะ จะเป็น จะเป็น เขาเรียกว่า สภาวะความไม่พออกไม่พอใจ ส่วนตัว นะคะ ความเป็นตรรกะตัวตนของตัวเองที่ เอาชนะคะคานซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา แล้วมันอาจจะทำให้ บั่นทอนความสัมพันธ์จนสุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์นี้อาจจะจบแบบสมบูรณ์แบบก็ได้นะคะ อืม อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า อืม บรรยากาศต่างๆ สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ของ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมคุณเป็นยังไงคะ มาดูกันนะ คิงถือเหรียญค่ะ ไพ่สอง ไม้เท้านะคะ ไพ่ The Hierophant นะคะ และเป็นไพ่หกถ้วย เอ่อ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ มันรู้สึกว่าตัวคุณบางคนน่ะ มีคนใหม่ๆเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ ตัวคุณอาจจะไม่ได้ ไม่ได้สนใจ เพราะว่าคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องราวของการงาน การเงิน ความมั่นคง บางคนอยากบวช <laughs> บางคนอยากบวชอยากละทิ้งทางโลกอะไรประมาณนี้ บางคนแบบ ไปปฏิบัติธรรม นะคะ หรือบางคนก็แบบ เขาเรียกว่าเข้าทางสายมูไปเลย ทางวัดทางวาทางแบบการช่วยเหลือ ผู้อื่น ทำบุญทำทานอะไรไปเลย คือโฟกัสชีวิตตัวเองไปเลยอะค่ะ อืมนะคะ ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวคุณอาจจะยังคิดถึงคนรักเก่า หรือมันเป็นบาดแผลอะไรก็แล้วแต่ที่คุณยังลืมไม่ได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่า อยากจะพักใจก่อนอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ที่มีต่อคนรักเก่าของคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา มาดูกันนะคะ สองถ้วย อืม เอาจริงแหละ ไม่รู้สึกว่า มันมีความรักอยู่ตรงนั้นน่ะ มันยังมีความอยากที่จะ สื่อสาร อยากที่จะพูดคุย ยังอยากที่จะ คืนดี เด็กถือถ้วย เห็นไหม The Moon นะคะ กล้ากล้ากลัวกลัว อืม หนึ่งถ้วย จริงแหละ คุณอยาก คืนดีกับเขา คุณยังรักเขาอยู่ คุณยัง อยากที่จะ อืม พยายามในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งอะ เออ นะคะ Main Energy ที่ขึ้นมาไพ่ Strength อาจจะเป็น Main Main Energy ในฝั่งของตัวของชาวธาตุไฟเองอะนะคะ ที่ ที่ยังรัก ยังคิดถึง แล้วก็ยังอยากจะพยายาม ยังอยากที่จะขอโอกาสกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ใจก็กล้ากล้ากลัวกลัว นะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความคิดและความรู้สึกของคนรักเก่าคนคนนั้นที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ไพ่หกดาบนะคะ Empress ความจริงมันก็เป็นปัญหาบางเรื่อง บาง บางอย่างบางเรื่องแหละที่แบบ ยังถ้าหากว่าจะกลับมามันก็ต้องแก้อะ อืม หนึ่งเหรียญ ฝั่งคุณมีหนึ่งถ้วย ฝั่งเขามีหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วฝั่งเขาก็มี The Empress ด้วย อ่ะ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ หมายรู้สึกว่าเขาคิดว่าคุณก็เป็นคนดีคนนึงนี่แหละ เป็นผู้หญิงที่ดี เป็นผู้ชายที่ดีนะคะ เป็นคนรักที่ดีคนหนึ่งที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกอบอุ่นใจ เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกแบบเป็นตัวของตัวเองได้ดีที่สุด หรือการที่เขาอยู่ด้วยเนี่ย มันทำให้ตัวเขาอะเป็นคนที่ดีขึ้น อืม ในทุกๆวัน ในทุกๆการเจริญเติบโตของความสัมพันธ์ เขาก็ยังอยากที่จะได้รับโอกาสหรือว่าอยากที่จะขอโอกาสนั้นในการที่จะกลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยกลับมาแก้ปัญหาในอดีตที่ผ่านมาที่ที่เราละเลยหรือว่าปัญหาที่เราไม่ได้แก้นั้นน่ะอยากพยายามอีกครั้งแต่ก็รู้สึกว่า ตัวคุณเขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณน่ะน่าจะมีความสุขกับชีวิตของคุณไปแล้วหรือเปล่าอาจจะลืมเขาไปแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่าเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตเนาะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่เดทนะคะ ใจเย็นๆนะไพ่เดทขึ้นมาใบแรก The Lover ค่ะอืม Wheel นะคะ Wheel of Fortune นะคะ และเป็นไพ่เจ็ดดาบชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ถ้าหากว่านะมันมีสองกรณีกรณีแรกนะคะก็คือกรณีของคนที่ยังรักนะคะแล้วก็ไม่มีใคร ถ้าในอนาคต ไม่ไม่ได้กำหนดว่าภายในกี่วันหรือภายในกี่เดือนแต่ในอนาคตที่ไพ่ Energy ขึ้นมาบอกว่า มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะกลับมาพบปะพูดคุยอีกครั้งหนึ่งแต่มันจะมีสองเคสด้วยกันก็คือหนึ่งการถ้าการกลับมานั้นไม่ได้ต่างฝ่ายต่างไม่ได้มีใคร ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะ ให้โอกาสซึ่งกันและกันได้ นะคะแต่ถ้าอีกกรณีอีกกรณีหนึ่งคือการกลับมาพบปะพูดคุยพบเจอ แล้ว ต้องระมัดระวังว่า ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาอะอาจจะมีการแอบ แอบคนอื่นแอบเรื่องราวบางอย่างไว้ข้างหลังแล้วไม่ให้คุณไม่ให้เขาได้ได้ล่วงรู้อะ เออนะคะตรงนี้ต้องดูดีๆ ถ้ามันเป็นการแอบนะคะความสัมพันธ์แบบ ปิดบังซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ที่พูดไม่หมด นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน อืมคือมันมีโอกาสที่มันจะกลับมาแต่การกลับมาในครั้งนั้นนะคะในอนาคตนะคะ ต้องดูดีๆว่า เขากลับมาเขากลับมาคนเดียวหรือเปล่าหรือเขาแอบอะไรไว้ปิดบังเราไว้หรือเปล่าตรงนี้ต้องดูดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เก้า ถ้วย ไพ่ หกดาบอ่ะไม่ใช่หกดาบสี่หกไม้เท้านะคะ ไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ ควีนถือเหรียญ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่ทาโร่แนะนำว่า เอ่อ คุณ move on ไปเลยก็ได้นะ อืม หรืออาจจะลองสื่อสารดูก็ได้ เพราะว่าไม่รู้สึกว่า ความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันอะมันเหมือนกัน มันเหมือนกันในที่นี้คือต่างคนต่างคิดถึงกัน แล้วก็ต่างคนต่างคิดว่าอีกคนอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไปมีคนอื่นแล้วหรือเปล่า ดังนั้นสื่อสาร นะคะ อย่านั่งคิดไปเองคนเดียว อย่านั่งจินตนาการไปเองคนเดียว สื่อสารเท่านั้นที่จะรู้ว่ามีหรือไม่มี ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ นะคะ อืม ประมาณนี้เลย ง่ายๆนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ